สวัสดีค่ะ เห็ดหลินจือที่เจอนั่นแหละค่ะ เขายังไม่แก่ ถ้าแก่เนี่ยขอบขาวจะไม่มี ดอกจะเป็นสีน้ำตาลเข้มเลย ยังไม่แก่ ตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะเก็บไปไหม ครั้นไม่เก็บก็กลัวคนมาตัดไปก่อน เนี่ย ดอกเนี้ยใหญ่มาก เป็นเหมือนพัดเลย ดอกใหญ่ค่ะ เนี่ย มีดอกใหญ่คือดอกนี้ โอ้ ถ้าเป็นสีน้ำตาลเนี่ย จะสวยมากเลยค่ะ เนี่ย ตัดสินใจไม่ได้ ดอกนี้เกิดอยู่ที่รากต้นไม้ต้นแฮมล็อก ตัดสินใจไม่ได้ แต่ครั้งเนี้ยข้างล่างอะไม่สวย ข้างล่างเห็นไหมคะ แต่ไม่ขาว ไม่ขาวจั๊วะ เดี๋ยวตัดสินใจก่อนนะคะ อยากเจออีกจังเลย แต่ป่ามืดมืด ขอตัดสินใจก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ